นี่ได้ข่าวว่าที่นี่มีอสูรจริงเหรอ
สาวหลังบอกว่าที่นี่มีข่าวผู้ชายหายตัวไปรีบไปดูกันเถอะ
เฮ้ย นั่นมันคนในหน่วยนี่หว่า เขาเป็นอะไรไหมน่ะ ที่ไปถามเขาดีกว่า
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
คุณครับ เป็นอะไรไหมน่ะ นี่มาจากหน่วยอะไรอ่ะ ทำไมถึง ทำไมถึงสภาพเป็นแบบนี้ล่ะ
รีบหนีไป อสูรข้างขึ้นมันอยู่ที่นี่ หนีไปซะ
อสูรข้างขึ้นทำไงดีล่ะ
อสูรข้างขึ้น เรารีบไปตรวจสอบความเรียบร้อยในหมู่บ้านก่อน ว่ามีใครยังหลงเหลืออยู่ไหม
เกิดอะไรขึ้นกันแน่วะเนี่ย อ้าว นั่นมันคุณผู้หญิงที่ไหนเนี่ย ทำไมถึงจะไม่หนีไปอีกล่ะ นี่ คุณครับ มาทำอะไรแถวนี้น่ะ รู้หรือเปล่าว่าแถวเนี้ยมันอันตรายมากเลยนะ รีบหนีไปเถอะ
แฮมสุภาพบุรุษจริงเชียวพ่อหนุ่ม ขอบคุณนะคะ แต่ไม่ดีกว่า
นี่นายไม่คิดว่าหน้าตาเขาแปลกๆไปหน่อยเหรอ ทำไมเขามีอักษรที่ตาล่ะ
แย่แล้ว นี่มัน แกเองเหรอ ที่ทำร้ายหน่วยดาบของเรา
อะไรกัน เมื่อกี้ยังเป็นสุภาพบุรุษอยู่แท้ๆ ฉันเสียใจนะ
อสูรข้างขึ้นลำดับที่แปด
นี่ เดี๋ยวข้ามอบความรักให้พวกเจ้าเองนะ อะไรกัน มีแค่สองคนเองอย่างนั้นเหรอ อสูรโลหิตของข้าต้องมาแปดเปื้อนแค่สองคนเนี่ย ช่างน่าเศร้าจังนะ เดี๋ยวข้าจะรีบจัดการเดี๋ยวนี้ล่ะ
หน่อยแน่แก ตายซะเถอะฮะ
ฮ่า ไม่สนุกเอาซะเลย เสียเวลาข้าสิเปล่า ฮ่า แต่อย่างน้อยๆก็ได้กินผู้ชายตั้งหนึ่งนะ ส่วนผู้หญิงก็ทิ้งมันไปซะ มีอะไรน่าสนุกกว่านี้อีกไหมนะ ให้ตายสิ ไม่คิดว่าจะได้เจอกันอีกนะเนี่ย เสาหลักที่ข้ารัก ในที่สุดก็ได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะ หนุ่มน้อยของฉัน <laughs>